สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินวันเฮายังอยู่ภาคใต้ ผมยืนอยู่ทั้งทางหลวงหมายเลขสี่ทุกคน <laughs> ย้ำชัดเน้นชัดทางหลวงหมายเลขสี่ไปข้างหลังนะครับ ออกไปทางซ้ายพี่ก็ไปจังหวัดระนอง ถ้าเบี่ยงขวาพุ่นก็ไปพังงาหรือสุราษฎร์นะทุกคน แต่ว่าผมจะออกไปทางระนองก็คือถนนสายเนี่ยถนนเพชรเกษม เออไปได้ได้เนี่ยเส้นเนี่ยจากภูเก็ตเนี่ยจากภูเก็ตมุ่งหน้าไปจังหวัดระนองผ่านจังหวัดระนองผ่านจังหวัด ชุมพร ซึ่งเป็นถนนสายเก่านะฮะตอนนี้ซึ่งตอนนี้มันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งก็คือชุมพรสุราษฎร์นะแต่แต่ตอนนี้ผมพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ถึงถนนสายนี้ไปเบิ่งมุมสูงตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ฝนตกทุกมือนะทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่งโอ้โหถนนสวยนะถนนสวยมากเนี่ย มุ่งหน้าไปพูนนะทางหลวงหมายเลขสี่นะครับผมอ่าอำเภอที่ผมอยู่นี่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเออต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมขับรถมาจากภูเก็ตเนี่ยทุกคนถนนเพิ่นดีแฮง ถนนทางภาคใต้นี่ถนนดีแฮงเออนี่นี่ตรงนี้สามแยก เห็นบ่สามแยกนี่ออกซ้ายนี่ก็จะไประนองพุ่นละครับพุ่นอ่ะหมุนมาทางนี้เบิ่งก่อนโอ้ภูเขาป่าหลายมาภาคใต้ว่าแม่นจะมีแต่ทะเล มีภูเขามีทะเลมีเขาและมีเราอ่าพุ่นนะนั่นก็เป็นอำเภอตะกั่วป่าผมไม่ได้เข้าไปไทยอ่าใกล้เขตตัวอำเภอนะผมออกมาจากข้างนอกแล้วผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเป็นถนนสี่เลนทุกคน กาถนนสายนี่มันก็จะสลับเป็นช่วงเป็นตอนนะครับผมเป็นช่วงเป็นตอนสี่เลนแน่สองสองเลนแน่แต่ที่นี่แน่สังเกตมาตลอดทางถนนบ่มีหลุมบ่มีบ่อเลยผมบ่รู้ว่ามีบ่อแต่ที่แลนมานำภาคพื้นดินเนี่ยบ่มีหลุมบ่มีบ่อเลยทุกคน ถนนไหนเพชรเกษมหรือทางหลวงหมายเลขสี่เนี่ยทางภาคใต้โอ้ภูเขาคุณนะสวยงามแฮงทุกคนอย่าเพิ่งวินนะงวกกลับมาทางนี้ก่อนพาเบิ่งทางนี้ก่อนมักภูเขาพาทุกคนเบิ่งภูเขาพุ่นนะโอ้โห โถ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  ถนนสวยเอออะบินมาเบิ่งเนี่ยทุกคนถ้าตามป้ายเอ้ยบ่แม่นถ้าตามป้ายเนาะ ถ้าตามถนนเนี่ยสี่เลนยาวๆไปตามกล้องนี่ครับทางนี้ไปสุราษฎร์นะไปทางถนนอีกเส้นหนึ่งนะเส้นเส้นใหญ่ไปสุราษฎร์แต่นี่เนี่ยออกซ้ายนี่เห็นบ่นี่นี่ไประนองไปจังหวัดระนองทุกคน ไปจังหวัดระนองเออไปชุมพร พุ่นขึ้นประจวบ ขึ้นเพชรเพชรบุรีไปกรุงเทพไปภาคอีสานหมดแล้วครับถนนสายนี้ อ่าโอ้ผมเห็นบรรยากาศแล้ว มัน นอกเหนือจากทะเลก็ยังมีภูเขา เอออยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสก็คอมเมนต์มาเบิ่งแต่ที่แน่ๆช่วงนี้ ก็จะได้เห็นถนนภาคใต้ ส่วนคลิปที่ผมไปเที่ยวในภูเก็ตบ่ทันได้ออกอากาศกดติดตามไว้รอถ้าเบิ่งนะทุกคน ไปเที่ยวภูเก็ตมีหม่องใดแน่ฝนก็ตกคุมื้อคุมื้อทุกคน <laughs> ฝนตกคุมื้อให้กำลังใจเพจถนนไทยแลนด์นะด้วยการกดไลค์กดแชร์อะใดๆก็เว้าถึง การท่องเที่ยวแล้วขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์อย่าง คนละยำละหารทราย แล้วก็วุฒิไข่สดนะเสริมสมบัติสังฆพันธ์แล้วก็สำราญเฟอร์นิเจอร์ละหารทรายนะแล้วก็โจ้พารวย และอีกหนึ่งร้านก็คือร้านวิทูลโทรทัศน์นี่ สนับสนุนเพจถนนไทยแลนด์โอ้เสียงรถ สวยงามอีหลีเบิ่งภูเขาเห็นเขาแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยพูดนะ นี่ละถนนภาคใต้พี่น้อง ถนนภาคใต้ก็จะมีความสวยงามแต่ฝนนี่ต้องบอกเลยว่าฝนนี่ตกตลอดเวลาเลย นี่ก็เพิ่งหยุดก็เลยได้ถือโอกาส จอดรถเราถ่ายภาพนะพี่น้องเออสวยงามสวยงามสวยงาม อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาอ่ะ ระวังทางจะมีอย่างอีกนั่นรอถ้าเบิ้งเดี๋ยวผมจะไปท้ายมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมสำหรับ คลิปสั้นๆคลิปนี้ก็ฝากเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ